4ตัวคูณ4เข้าไป แล้วคูณ Y มาอีกครับผม โบ๊ะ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 และเป็นคูณ9 3,600และ Y มาต่ออย่างนี้ มาเป็นแถวอย่างนี้โบ๊ะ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 และคูณ15ไปเองครับผม 15,000 ไปดี motherfucker เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Fortune Midas นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะครับผม มาครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม <laughs> หยอกหยอกเนี่ยพูดรีบพูดไปหน่อยเหนื่อยซะเลยนะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมี พระราชานะครับผมแล้วก็จะมีผู้หญิงนะครับผมแล้วก็สมบัติแล้วก็องุ่นนะครับผม ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้มี scatter 3ตัวนะครับผมไปครับผมเป็นแรก10 บาทก่อนไปเลย ไปเลย แล้ววายโอ้โหวายเข้ากี่ตัวเนี่ยชิบหายแล้วคูณ อุ้ย มาถึงก็เต็มกราฟ มาถึงก็เต็มกราฟเลย เห็นเปล่า เห็นเปล่ามาถึงเต็มกราฟเลยนะ มาถึงก็เต็มกราฟเลยนะสุดหล่อ ไปดีครับ ชิวชิวเบเบกันไป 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 4,000 นะครับผมชิวชิวเบเบกันไปแล้วชิวชิวเบเบกันไป ไม่มาว่ะ อะไรไป โอ้โหนึกว่าจะได้องุ่น นึกว่าจะได้องุ่น แล้ววายมาแล้วครับผมวายมาแล้วครับผมวายโผล่มาให้เห็นแล้วแล้วคูณ4เป้งเข้าไปครับผม520มาซะ โบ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 นี่ไง 1,500 โบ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 และคูณ10เป้งเข้าไปอีก 3,700 นะครับผม แล้วมาแล้วมาแล้วมาคูณ4คูณ4อย่างนี้แล้วบวกอีก10เป็น14แล้วก็ 4,600 แล้วมันจะไหลต่อไหมแล้วไม่ไหลแล้วผมแล้วมีจะโผล่วายไหมไม่โผล่ ไม่โผล่ซะด้วย ไม่โผล่ซะด้วยนะฮะไม่โผล่ซะด้วยกะว่าจะโผล่วายแล้วไหลต่อไปยาวๆหน่อย มา และคูณ7เข้าไป 8,900 แล้วคูณ4,900แหม่ 14,000ถือว่าใช้ได้ 14,000ถือว่าใช้ได้แต่เบ็ดต่อไปนี้จะคือของจริง ไป มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม Y 4ตัวคูณ4เข้าไป แล้วคูณ Y มาอีกครับผม โบะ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 และเป็นคูณ9 3,600และ Y มาต่ออย่างนี้ มาเป็นแถวอย่างนี้โบะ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 และคูณ15ไปเองครับผม 15,000ไปดี motherfucker ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม ไปแล้ว